ก็สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับบ้านพักคนชรา มีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นเลยนะ ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Prop Hunt นะครับผมกับทีมบ้านพักคนชรานะครับผมเพราะมีแต่คนแก่
ต้องแนะนำอายุด้วยไหมคะ
ไม่จำเป็นมั้งครับผมผมไม่อยากให้รู้ครับ
ต้องครับต้องอ่ะ <laughs>
โถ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 
มีมีแคท
ก็มาอยู่กับ
อ่า
ลุงวอปนะครับผมลุงกันแล้วก็ลุง KNCraZy นะครับเอ้ยไม่ใช่ป้า KNCraZy นะครับ
ไม่บอ
ป้าป้า KNCraZy
ไม่เอานะหนูยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
เอาละครับ เวลาเวลาผมซ่อนผมก
เดี๋ยวขอขอเสียงขอเสียงลุงวอปหน่อยครับ
็
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แอนแน่แอนแน่ใครครับใครเขาวิ่งตามมาโอ้โหเขามาสองคนด้วย
ลุงลุงวอปทำเสียงให้เหมือนลุงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
พี่การนะพี่การทำเสียงเหมือนลุงหน่อย
โอ้วันนี้นะครับก็ผมเป็น มันเหมือนปะวะ
อยู่พี่
อ้าวแล้วเมื่อกี้เขาเดินมาเจอผมแล้วเขาไปไหนกันหมดนะเนี่ย
อ้าวอยู่ไหน
อ่ะ
ผ่าน
เนี่ย
ผ่านหน้าผมง่ายๆเลยครับผมไม่ได้ซ่อนเลยนะเนี่ยผมวิ่งไปวิ่งมา
จริงป่ะ
เฮ้ยหาไม่เจอจริงๆอ่ะเนี่ย
จริงครับ
เอาจริงๆดิ
ผม ผมเป็นอะไรที่แบบโอ้โห
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อู้หู อู้หูเนี่ยครับผมผมเจอคนนึงออกออกประตูไปแล้ว
อ้าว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 กูนี่มาแน่เลย
ใครเขาออกประตูเลย แล้วตอนนี้เขาเขาเขามองมาที่เราแล้วฮะ
พี่กัน พี่กัน
เขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นอะไรนะฮะ
ขยับเขยื้อนหน่อยสิแสดงตัวออกมา
โอ้โหผมวิ่งวิ่งวนเลยนะเนี่ยผมไม่ทำอะไรเลยนะ
ทำไมผมไม่เห็นวะอ๋อเห็นละ
ดีแล้วครับโอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขามาสองคนเลย
เฮ้ยเหมือนเหมือนเห็นอะไร
เห็นแล้ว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 
โอ้วิ่งดีวิ่งดี
บางอย่าง เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
ไปแล้ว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 
โอ้ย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 
เดี๋ยวไปดักอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวไปดักอีกด้านหนึ่ง
ไปทางไหนวะ
โอ้ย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  โอ้ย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 
เอาหายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ่าเป็นไงครับ
เฮ้ย ลุงวับอยู่ไหนลุงวับอยู่ไหน ลุงวับนี่เนียนเลยนะ
เนียน
มูเมนต์
ลุงวอบ
นะเนียน
หน่อยดิ
นี่เงียบเลย
เอางี้ต้องมูเมนต์มาหาคนเข้าใจปะ
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยแน่แอนแน่แอนแน่
อะไรอันแหน่อีกวะ ไอตัวนี้
เออ
แอนแน่
มันอันแหน่บ่อยเหลือเกิน
เอาละครับลงลิฟต์มาข้างล่างแล้วฮะ
อืม
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเลยนี่ครับ
อืม
เออละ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 
ผมสัมผัสได้ว่ามันกว้างมากแบบนี้
สมบัติ
ลุงวอฟอยู่ไหนครับลุงวอฟครับ
อ้าวติด
อ่า ใบว่าเป็นของกินครับ
อ้าว
ไอ้ของกินเฮ้ยลุงวอฟ map นี้มันมีของกินด้วยครับ
อะไรวะของกิน
นะครับ
เฮ้ยมันมีของกินตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่วับจะเก่งเกินไปแล้วนะ
มีครับแถวห้องครัวไงคุณ โอ้ยตอนนี้ผมขยับไม่ได้ครับ
ห้องครัวอยู่ตรงไหนอะ
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าแมปนี้มันมีครัวด้วยครับ อ๋อนี่ไงโอ้โหของกินโอ้โหผมซื้อซื้อซื้อ
อยู่ตรงไหนอะพี่เป้
ซื้อ
ซื้อ
ห้องครัวอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างล่างครับข้างล่างเลี้ยวมาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วโอเค
พี่บอลครับ
ครับ
ผมเจอทั้งผักคะน้าเจอทั้งหมูเปรี้ยวเจอทั้งปลาป่นเนี่ยยังไม่เห็นพี่เลยอ่ะ
<laughs>
เหรอครับ
พี่มูเมนต์เลยดิ
ผมผมเดินไม่ได้ครับ ตัวผมอะนะ
พี่การอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปยิงให้
ผม อยู่อะไรที่มันเป็นแบบ
เป็นวิธีเป็นวิธีรักษาอาการขาแพงครับ
เป็นกล่องกล่องนะฮะเป็นกล่องกล่องกล่องเยอะมากเลยนะฮะ
อยู่ไหน เป็นกล่องกล่อง
มี
กล่องเยอะมาก
สัญลักษณ์รูปเอ่อ
ๆสัญลักษณ์รูป
รังสีด้วยนะฮะ เฮ้ย
นี่เปล่าไม่ใช่
ใครเขาวิ่งเข้ามา <laughs> ผมเห็นนะพี่วอบ
อะไรอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกเราจะมีพลังงานบางอย่างนะ
ยังไงอะคะ
แถวนี้แหละครับ
เอาแล้ว ห้าสามแล้วครับ
เราวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ปะ
เนี่ยเขาเขามาอยู่ห้องเดียวกับผมมาเนี่ย
ผมได้ข่าวผมได้ข่าวว่า แถวนี้มันน่าจะมีอะไรแปลกๆนะ
วิ่งหน่อยดิ
วิ่งแล้วจะให้วิ่งไปไหน
ไม่เห็นน่ะ
<laughs>
จะให้วิ่งไปไหน
สัญลักษณ์ยังสี
เขียวเชียร์
ยังสี
พี่วอบแม่งเขียวเชียร์
พี่วอฟต้องเป็นผักกาดแน่นอนนะ
เป็นกระหล่ำปีแน่นอน
พี่วอฟอยู่ไหน เฮ้ยสามสิบวิแล้วครับสามสิบวิแล้วฮะตอนนี้
อยู่ในห้องปะ
เนี่ยผมยังไม่เห็นใครเข้ามาในห้องนี้เลยที่มีกล่องเยอะเนี่ยฮะที่ผมใบเนี่ยฮะ
ไหนอะกล่องเยอะๆอะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าห้องนั้นมันอยู่ไหนครับ
เป็นเป็นห้องที่คุณตามผมเข้ามาครับสองคนแล้วคุณก็วิ่งออกไป ไม่ไม่ไม่ใช่ห้องกระจกนะครับหลังจากนั้นอีกฮะที่ผมวิ่งหนีเข้ามา
ไหนวะ หลังจากนั้นข้างบนเหรอ
ข้างบนนะครับ
ไอ้นี่มัน มันใบ้หรือมันอะไรเนี่ย
โอ้ยผมไม่รู้จะบอกยังไงอะคุณ
บนหรือข้างล่างอะ
ผมบอกสุดๆแล้ว
เฮ้ยระวังรีบทับระวังโอ้โหเกือบไปแล้ว
<laughs> รีบทำ
อ้าว
ครับ
โอ้ยวิ่งไม่ได้อ่ะโอ้ยเสียใจจุง
โอ้ อยู่ไหนยังไม่เห็นเจออ่ะ
<laughs> เอาแล้วคุณกระหล่ำเขาวิ่งมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
ลุงป๊อปแม่งเนียนมากอ่ะ
อาจจะ
ครับตอนนี้ตาของเราแล้วครับตอนนี้ตาของเราแล้ว
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เปลี่ยน
เปลี่ยนแมปแล้ว
อ้าวไปยังงั้น
เอาแบบไหนอะ
อ่าออฟฟิศครับ
เอสลองก็ได้ค่ะ
อ่า restaurant
อ้าวเลส
อ่ะ
นะ
ลองโอเค
ก็กลับมานะครับต่อกันสำหรับ Prop Hunt map Restaurant นะครับผม ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนเดิมฮะ
คุณเคยเล่นหรืออืมเคยเล่นบ้างหรือเปล่า
map นี้ไม่เคยจริงไม่ขำไหมเนี่ย
อ๋อโอเค
<laughs> ไม่ขับ
ไม่ขำ
อืม
อ่าตอนนี้ขวัญ
เฮ้ยแล้วมันแปลง แปลงร่างเป็นของยังไงอะ
ขวัญอยู่หืม
กด E ครับกด E
กด E ค่ะ
มันแปลงร่างไม่ได้จริงๆอ่ะมันกดไม่ได้อ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
อ้าวเสร็จอย่างนี้ไปตีหัวโล้นก่อนนะ
เออเสร็จ ไปเลย
อ่า
โอ้ยติดเก้าอี้
ขึ้นมาแล้ว
อ่า แบ่งทีมกันนะคะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับพี่กันนะ แล้วก็พี่วอปอยู่กับพี่เป้นะคะ
ครับ
เรียกลุงบ๊อบดิเรียกให้มันมีสัมมาคารวะดิ
ตามนั้นเลย
<laughs>
ลุงวอปสวัสดีค่ะ
เออ มีมารยาทหน่อยไอ้สองคนนั้นทำอะไรกันเฮ้ยเฮ้ยสองคนนั้นนะเฮ้ย
อะไร
ทำอะไรกันอยู่ข้างในเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ฮะทำอะไรฮะทำอะไรฮะ
อยู่ไหนวะ
ไหนวะไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ทำอะไรฮะ
ข้างล่างครับ
อยู่ไหนวะ
เดินอยู่ตรงบันไดครับ
ทำอะไรทำอะไรกันข้างในถ
อยู่ไหนูวะ
ก
ตรงบันไดเหรอข้างล่าง
เอ๊ะ ในนี้เปล่า
มี something แน่นอนเลย
ทำอะไรลงไปทำอะไร
ไปไหนครับไปไหนครับเอาไม่สนใจผมแล้วครับ
อะไร อ่ะ
ไม่สนใจผมแล้วครับ
เดี๋ยวไปขอ เดี๋ยวไปเอาอาวุธหนักแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวรอ
อาวุธหนักเลย
อาวุธหนัก
ผมไม่ของกินครับผม
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
เป็นของกิน
ไม่มีใครรู้โอเค ได้อาวุธหนักแล้วค่ะตอนนี้
เอ๊ะกระหล่ำอันนั้นมันแปลกๆอะเนี่ย
อาวุธหนัก ได้
ครับ
ใช่เหรอวะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไปทำอะไรชั้นสองอะครับ
ไม่ไม่
เออทำอะไรกันอยู่ข้างบน
อยู่ชั้นหนึ่ง
เอออยู่ข้างบนกันเต็มเลยโอ้โห
<laughs> นี่
เดี๋ยวเรากำลังดูว่ามัน
วิ่งละ
เล็งเล็งใหญ่เลยครับเล็งเล็งใหญ่เลยอ้อเล็งเล็ง
มีอะไรแปลกไปหรือเปล่า
เล็งเอาเอาสักที
อีวอ
โอ้โห
<laughs> กระหล่ำบิน
โอ้โห
เกือบโดนเกือบโดน
กระหล่ำปีกระเด็นเลยอะ
เกือบโดน
เขาอยู่ไหนวะ
วิ่งเข้ามาติดผมแล้ววิ่งหนีไปไหนล่ะครับผมมาไปไหนฮะ
เปเป้อยู่ไหน
แล้วจะออกไปไหนนั่นน่ะ
เปเป้อยู่ไหนอ่ะ
วิ่งเข้ามาโอ้โหเอาตัวมาเทียบเคียงกับผมเลยนะโอ้โหเอาขามา
เปเป้อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเกิดอารมณ์ไหมเนี่ยเกิดอารมณ์ไหมเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ฟังเก้าอี้ทำไมครับนั่นน่ะ
แถวๆนั้นแหละฮะ
อืม
อยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองคะ
ชั้นสอง
มีคนไม่สนใจผมไปแล้วครับขึ้นไปหนีผมขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ
อย่านะ
เอ้าอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ยหาไม่เจอ
ปวดหัวเลยเล่นเกมนี้
ปวดหัว
ขวัญขวัญลองมองหาอะไรที่มันน่าจะอยู่แถวๆที่มองเห็นนะ
<laughs>
มองขวัญนะมองเห็นขวัญตอนอยู่ตลอดเวลา
ก็มีตะเกียงอ่ะ
มันโอ้โห
ขวัญขวัญอยู่สายตา
ก็ไม่ใช่ตะเกียง
แรง
เสมอเลย
รุนแรงเหลือเกินนะฮะ
อยู่ในห้องนี้หรือเปล่าน่ะ ก็ไม่ใช่นี่
นะยังไงครับ
ไปค้น
เก้าอี้เหรอ
ยังไง
อี้เหรอ
ครับ
พี่การเจอบ้างปะเนี่ย
ไป
ไม่
มอง
ไหนครับเข้าไปทำอะไรใน
เจอ
จาก
ห้องอะครับเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปทำอะไรกันข้างใน
มอง จากมุมนี้นี่เห็นเลยนะครับข้างล่างมี
<laughs>
อยู่ไหนวะ
วิชิบหาย
โอ้หายากชิป
โอ้ยเอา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 
เอ๊ะ
อ๋อ
เก้าอี้เก้าอี้เอาเอา
ไหนไหนวิ่งวิ่งมูเมนต์นิดนึง
มุมเมละมุมเมละขยับแล้วขยับขยับแล้วครับขยับแล้วฮะ
ไหนวะ
มองไม่เห็น
ไหน
ขยับแล้วครับขยับแล้ว
เลยดิโอ้โห
อยู่ไหนอะอยู่ตรงส่วนไหนอะ
อยู่ตรงไหนกันวะ <laughs> ไม่เห็นนะ
ยังไง เอาละครับเข้ามาแล้วฮะเข้ามาแล้วครับเอาออกไปแล้วฮะออกไปเรียบร้อยแล้วเข้ามาใหม่ครับเข้ามาใหม่ครับ
อ่าอ่าแสดงว่าอยู่ในห้องห้องครัวนะฮะ
หนึ่งนาทีปุ๊บผมวิ่งเลยนะแล้วเดี๋ยวคุณจะตกใจว่าผมอยู่ตรงนี้ได้ยังไงโอ้ตกใจมากๆแน่นอน
หมั่นไส้ ปาระเบิดไปแล้ว
โอ้โห
อืม
ตายเลยนะครับเจซี่
อ้าว
อ้าวมาทิ้งกันหนีได้อย่างไรนะ
อ้าวยังไง อ้าว
มันไม่โดนไงมันก็เลยตายเอางงแบบ
ไอ้เลย
มีการมีการถือช็อตกันขึ้นมาด้วยนะฮะดูท่าจะไม่พอใจผมเท่าไหร่นะ
เสียสละอย่างหนึ่ง
<laughs> อยู่ไหนวะ
มีการ
เดี๋ยวดูให้พี่กัน
มีการครับพี่การครับ มองมองขึ้นมาชั้นสองครับมองมาชั้นสองครับอีกอีกครั้งไม่ไม่ครับวิ่งวิ่งเดินไปตรงสุดสุดประตูครับถอยหลังมาครับเห็นอะไรกระโดดไหมครับ
อะไร ไหนครับ เห็นครับนี่ไงครับ
โอ้โห
<laughs> ตายเองเลยโอ้โถ
เอาไม่เลยนะอ่าต้องตัวเดียวกันด้วย
ไปทำแบบนี้
โอ้โห
ไม่น่ารีบจับเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเราเป็นเหมือนกันเลยเหรอพี่
เหมือนกันเลย
เออ
ไม่ได้นัดกันนะครับเมื่อกี้ โอ้ยห่าจริง
เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครเปิดประตูวะ
ติดอะ
ได้ยินได้ยิน
หากับประตูครับมีปัญหากับประตู
มีปัญหากับประตูไงเออ พรแป๊บโอ้โหโคตรเนียนอะโอเค เนียนแบบเนียนแบบบอกไม่ถูก
เมื่อกี้เราทำเขาไปเยอะครับพี่บอก
ท่านี้เธอตายแน่นอน
ทำยังไงดี
โอเคครับ
อ้าวมาแล้วตาสว่าง
ตาสว่างด้วย
นะ โมเดิร์นด็อก
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ลุงการลุงการอยู่ไหน
ไม่มีอะไร
ผมนะฮะผมอยู่ในซอกหลืบนะครับ
นอกหลืบด้วย
เล็กๆไม่มีใครเห็นหรอกครับบอกเลยเนี่ย
ผมว่านะพี่กันจะต้องเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายของผมตลอด
<laughs>
อย่างเช่น
ชนให้หมดชนให้หมด
ผมยังไม่เห็นใครเลยครับตอนนี้จากมุมมุมของผมนะ
เอาตัวเข้าไปถูไถทุกอย่างครับตอนนี้ฮะรู้สึกอยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งครับ
ถูถ่ายให้หมด
<laughs>
ถูไถๆหมดเลย
เกิดลมแล้วเนี่ยเกิดลมแล้วเนี่ย
อาจจะอยู่อ้ามีใครขึ้นบันไดไปนะ
อืม
เห็นแวบ
เอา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 เฮ้ยมันท้าเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนวะให้อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอ
ๆข้างล่างเอ๊ะหรือข้างบนนะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน ถูไถถูไถถูไถ
รู้สึกเสียวๆแวบ
ใช่
มองมุมนี้นี่เห็นแบบเห็นโปรเจคเตอร์ด้วยเนี่ยชั้นล่างโอ้โห
ๆจริงดิ
อืม
โอ้
ไม่ใช่
พี่การตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนกัน
โอ้โห
ตอนนี้
ข้างนอกเหรอ
ผมไม่เห็นเขาเลยฮะ
แมปมันใหญ่ขนาดนี้จะหาไงวะเนี่ย
หาเจอมันต้องเจอดิ
ข้างล่างข้างนอกไม่มีครับ ข้างนอกเคลียร์
เฮ้ยข้างล่างไม่มีจริงเลย
มูเมนต์แป๊บ
ผมอยู่ตรงห้องที่มีโปรเจคเตอร์ครับ
อ๋อ
ทำอะไรในห้องครัวอะคะ
หิวหิว
หิวเหรอพี่วอฟหิวเหรอ
ยังไงครับยังไงครับ
นั่นไงขบวนขบวนขบวนกลวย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 เห็น
พี่วอฟ
กลัว
แล้วเห็นแล้ว
ไหนกรวยไหนกรวย
พี่วอฟไป
กรวยไหนกรวย
ขึ้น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 
กรวยกันครับ
โหดมากอะจริง
เขาทำอะไรกันวะ
กรวยอยู่ไหน
Oh my god
เข้าห้องนี้ไปแล้วไปไหนแล้ว
Oh my god Oh my god
หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้เป็นกลวยนะเมื่อกี้เป็นกลวยอยู่ตรงนี้เลย
มันที่เดียวกันกับผมเลยนี่หว่ากรวยเนี่ย
ใช่
Oh my god
ยังไงครับตัวถูไถครับ
ไหนครับ
Oh my god
อยู่ไหน
ตัวถูไถ
ไหน
Oh my god
ครับ
อยู่ไหนเมื่อกี้แหมถ้าเล็งดีๆนี่เต็มเต็มหัวเลย
นี่ครับ
โอ้โห
อ้าว
เรียบร้อยไปแล้วนะคุณขวัญนะ
ไอ้
ผมผมถูถูดูแล้วมันอุ่นๆนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ
อุ่นๆด้วย
อุ่นๆด้วย
ใช่เหรอคุณอุ่นด้วย
อุ่นๆด้วย
เก้าอี้มันต้องเย็นดิฮะอันนี้เก้าอี้ตัวเมื่อกี้มัน
เออ
โอ้โห
อุ่นๆแล้วก็ไม่ยอมขยับเลยครับแข็งทื่อเลยฮะ
แข็งคือ
ก็กลัวไงก็กลัวจะรู้ไงเลยต้องแข็งก่อน
แข็ง
<laughs>
แข็งก่อน
ต้องแข็งก่อนนะคะไม่งั้นไม่อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เออพี่เป็นนี้เนียนกว่าใช่
หาไม่เจอชนชีวิตดีอุ้ย
เอ้า
อ้าวติดอีกแล้วเวน
อาจจะ
ตาย
ตายเฉยเลยเป้
เสียดายชีวิตไปซะ
เอ้าผมติดอะผมไปไหนไม่ได้เลย
สั้น
จริงเหรอพี่กัน
ใช่ครับ ไม่น่าเลยครับ
โอ้ยตาย
ขอใบให้นะคะอยู่ที่ห้องที่มีคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์อยู่ไหนวะ
Yeah คอมพิวเตอร์
ไหนวะหาไม่เจออ้าวมีคอมด้วยชัดเจนมากนะ
คอมพิวเตอร์
หาดูแล้วกันนะคะห้องที่มีคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
นาทีกว่าแล้ว
แอนเตียงหนึ่งเตียง สองหมอนด้วย
โอ้โหเตียงด้วยนะ
ไม่ใช่
คอมพิวเตอร์มีเตียงมีหมอนได้ไงครับงงนะฮะเนี่ย
<laughs> งงเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีห้องที่มีคอมพิวเตอร์แล้วมีเตียงแล้วก็มีหมอนด้วยไง
รู้เลยนะ
นี่มีห้องนั้นอยู่ในแมปนี้ด้วยครับผมไม่เห็นรู้เลย
ดิ มีค่ะคุณลองเปิดดูดีๆนะคะ
อ๋อรู้แล้ว
เอาแล้วครับพี่บ๊อบก็รู้แล้วตอนนี้ผมยังไม่เห็นพี่โอ้
เฮ้ยบ๊อบแม่งเก่งวะ
โห เอ๊ใช่หรือใช่ห้องนี้เหรอพี่บ๊อบ
ใช่เหรอพี่ไม่ใช่มั้ง
แน่ใจเหรอครับ
มีตั้งหลายห้องพี่
เฮ้ยพี่พี่มัน
โอ้โห
มันเหมือนมันเหมือนอะไรขยับแถวเนี้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย
ไม่สามารถสู้เลยได้นะมันขยับไม่ได้นะ
พี่บ๊อบโคตรเก่งอ่ะเออ
อื
เรามาดู
ม
อ้าว
อะไรครับ
ไปซ่อนไปให้เวลา
เอาละครับ
โอ้ยแสบตา
ครับนะ
โอ้ยต้องหายแล้วนะฮะ
ใช่แล้วต้องหาอีกแล้วนะ
เกมนี้นี่ปวดหัว
สิ่งที่มันยากที่สุดคือการหาเนี่ยแหละ
นะฮะ พวกเขาเนียนกันมากนะพวกพวกเราหาไม่เจอเลย
จะเป็นอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนครับ
คาดไม่ถึงเลยนะ
เข็มขัดอะค่ะ
นั่นไง
ว่าแล้วต้องมีคนเล่นมุกนี้
เข็มขัดสั้นแน่นอนเลยอะ
อ้าว ผมติดอือหือ
เอาพี่ติดตรงไหน
ติดแล้วก็กดระเบิดฮะ
ก็คือฆ่าตัวตายใช่ไหม
ไปเอาอาวุธหนักแป๊บ ข้อเสียของอาวุธหนักก็คือถ้าเรายิงไปแล้ว เอ่อผู้ที่เราจะยิงนี่เขาไม่อยู่ตรงนั้นก็คือเราตายฟรีฮะ
คนวิ่งผ่านหน้าผมไปครับเมื่อกี้ครับขึ้นบันไดอะฮะ
เขาเดินผ่านเราไป
ผมเอง ผมเอง ไปบอ
โอ้โห โหดร้ายทารุณ
ใครทำอะไรหรือ
นะครับ ผมผมติดครับผมไปไหนไม่ได้นะกดระเบิดเลย
พี่การอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวไปช่วย
อยู่ใน
เมื่อกี้คนที่วิ่งขึ้นบันไดไปอะครับไม่เห็นผมจริงๆครับโคตรใหญ่อะ
ห้องนอนนะ ห้องที่ผมซ่อน
โคตรใหญ่พี่เป้เป็นไรอะ
อะไรใหญ่ครับ
ก็ก็ก็ไม่เล็กอะฮะรู้แค่นี้
อะไรวะ
อะไรสักอย่างยาวๆใหญ่ๆ
ยาวๆใหญ่ๆด้วยนะ
ยาวใหญ่ๆอ๋อ
สามารถเปิดปิดได้ด้วยครับยาวๆใหญ่ๆแล้วเปิดปิดได้ด้วย
เปิดปิดได้
อ๋อ
อืมผมไปช่วยดูดีกว่า
ด้วยอะไรอ่ะ
ยอมตายไปช่วยดูดีกว่า
อ้าว
อะไรอ่ะ
ใหญ่ๆยาวๆเปิดปิดไม่ได้อะ
ครับผม
เปิดปิดได้ด้วย
เปิดปิดได้ด้วย
เอาเปิดปิดได้ด้วย
อะไรอ่ะพี่การ
อะไรวะ
อ๋อรู้ละอะไร
พอเต็มเราต้องเอาออกครับ
อะไรวะ
นั่นไงว่าแล้วใช่ด้วย
เต็มไม่ต้องเอาออก
ใช่ครับ
นี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่
ถังขยะหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดาถูกงั้นกูเปลี่ยนเลยครับพอเดาถูกปุ๊บเปลี่ยนฮะ
<laughs>
ที่อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างอะ
อยู่ข้างล่างแน่นอนครับ
ไม่ได้อยู่ข้างนอกใช่ไหมโอเค
ไม่อยู่ข้างนอก
ไปให้หน่อยมีอยู่ตัวเดียว อาจจะกระตุก
ตอนนี้ติดครับติดแล้วครับไปไหนไม่ได้ครับออกไม่ได้ครับติดครับติดครับ
ครับ
ถังขยะมัน มีด้วยเหรอข้างล่าง
อ่าอ่าไม่ตอนนี้ไม่ได้เป็นถังขยะครับเป็นอะไรสักอย่างสีแดงที่ติดแล้วขยับไม่ได้ครับ
สีแดง
สีแดง
สีแดง อะไรสีแดงไหม
อ๋อ
เนี่ย
กระถางต้นไม้ป่ะครับ
ไม่อะนี่แน่นอนชัวร์ป้าบ
ไม่ใช่
โอ้โห
ไหนวะไหนวะ
โอ้โห
เขาเขาเป็นอะไรครับ
คือมันติดอ่ะ
กลวย
เป็นชั้นอ่ะเป็นที่ใส่ผลไม้อ่ะ
ไม่ได้
อื
อืม
เป็นตะกร้าครับ
มโอ้คุณขวัญนี่สุดยอดนะ
พี่บ๊อบอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่
ชั้นล่างชั้นบนคะ
ชั้นใต้ดินนะ
ว่าเป็นคนที่ซ่อนได้โหด
ชั้นใต้ดิน
อยู่
ที่สุดครับ
ด้วย
ใต้ดินนะคะพี่บ๊อบนะคะอยู่ตรงไหนไหม
เดี๋ยวบ้านแคบเดี๋ยวให้นะครับตามตามผมมาเลยครับก็อยู่ห้องเดียวกับที่ผมอยู่เมื่อกี้นะครับ
โอเคค่ะงั้นก็ดีค่ะ
ไหน
อ่าขวัญหยุดหยุดขวัญหยุดครับหยุดครับอ่าครับ
ถังขยะปะ อ่ะ
หยุดหยุดหยุดครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอ่าโอเคทีนี้หันหันมาทางซ้ายครับหันมาทางซ้าย
อ่า
เดินไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งกระเบื้องครับหนึ่งกระเบื้องโอเคครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับ
เดี๋ยวซ้าย
ไหนวะ
เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับ
อ่า
หันขวาครับ
อ่า
เห็นเห็นคอมพิวเตอร์ด้านขวาไหมครับเป็นโน้ตบุ๊กอะ
ค่ะ
ชิบหายแล้ว
อ่าครับเดินเข้าไปครับ ครับครับยิงเลยครับ
ใช่เหรอ
ยิงเลย
เฮ้ยมันใบ้หรือมันบอกเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่วะเนี่ย
<laughs>
ยิง ยิงเออนั่นแหละจะบอกว่าไม่ใช่ครับ
โอ้ โอ้ยอย่าอย่า โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งแล้วโอ้
ตาย
ไม่ใช่แน่นอนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเลือด
แต่
เลือด
อืม
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
บั๊กปะ
ก่อนครับ
ฮะ
เอาใหม่ครับเดินเดินออกมาตรงตรงโซฟาครับเดินมาตรงโซฟาอ่ะ
ค่ะ
โอเคครับเดินไปติดโซฟาเลยครับ
ไม่เป็นที่สวาเลย
เดินเดินไปติดโซฟาก่อนครับเดินไปติดโซฟาก่อนโอเคครับอ่านั่งลงครับทำใจให้สบายครับผม
<laughs> เชื่อเชื่อเขาด้วย
แล้วก็แล้วก็ครับการฆ่าฟันเนี่ยครับมันเป็นเรื่องไม่ดีครับเราควรจะใช้ความสงบนะ
<laughs>
โอ้โหจะมาอ่านกันอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะความสงบ ครับ
โอเคดูหน้าเขาไว้นะฮะ
ใช่เหรอ
ไหนวะ
วินาทีนี้ ต้องนิ่งให้
ขวัญขวัญผมผมมีอะไรจะแนะนำครับขวัญครับ
เอาอะไรคะ
ฟังอย่าฟังผมแล้วเดินออกไปหาครับ
อย่าฟังนะเด้อแม่
ขอบคุณนะแล้วมาบอกอะไรตอนนี้วะ อ่ะอ่ะอ่ะยิงมั่วหมดแล้วเนี่ย
ไม่อยู่ในนี้อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกด้วย
อยู่นอกไหนอ่ะ
แหม
ชอบ movement หน่อยฮะ movement ให้เขาใจชื้นหน่อยครับ
อยู่ไหนฮะผมไม่เห็น
เนี่ยครับเขาจะมาหาพี่นะอีกนิดนึงเขาอยู่
อ๋อ
พี่ข้างล่าง
อยู่ไหน
พี่บ๊อบเอาละพี่บ๊อบวิ่งละมองข้างบนดีๆมองข้างบนดีๆ
อยู่ไหนวะ
ถังขยะดิบ
ไหนวะพี่วอฟไม่เห็นนะ
มองมาชั้นสองดิ
เฮ้ยเก้าอี้เปล่า
จะเห็นจะเห็นเก้าอี้โดด
เก้าอี้ชั้นสองเปล่า
ชั้นสองเหรอ
เฮ้ยติด <laughs> ติด
เอ้าเขาชนะไปแล้ว
โอ้ไม่ได้
เนี่ย
เอา
ชนะเรา
มันมีเก้าอี้ติดกันสองตัวตรงเนี้ย
นี่ไงเก้าอี้นี่ไงเออผมเห็นแล้วผมเห็นช้าไปนะฮะ
โถโถโถเดี๋ยวผมจะซ่อนเป็นที่มุมเมนต์หน่อย อย่าบอกนะว่าจบแล้ว
โอเค
อืม
ถ้าเป็นโกยเดี๋ยวรู้เรื่อง
จบแล้ว
เฮ้
ผมขออีกรอบได้ปะ
ได้ได้ได้
กลับไป Starship เปล่า
เอาเล่นแบบเดิมไม่ได้เหรอ
Starship
เล่นแบบเดิมเลสลองดิ
ชัด
แล้วก็ลงเหรอแล้วก็โอ๊ยจะปุ๊บอ่า
อ้าว
ขออีกรอบหนึ่งแก้ตัว
โอเคครับมามาฮะ
รอบเร็วๆรีบมา
ไหนวะอะไรวะ
คือเจอนี่เจอสองคนเลยนะฮะ
เกม
บอกเลยใบ้เลยสุดๆใช่ครับแต่ว่า
เพราะว่าติดกันอยู่ฟิวชั่นกันอยู่
ฟิวชั่น
เราเราจะไม่บอกครับว่าเราคืออะไรแล้วเราก็จะไม่บอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะเพราะมันง่ายมากเลย เดินผ่านนี่แทงตาทะลุเลยนะ
เก็ต ได้
เตรียมเซิร์ฟเพื่อล็อกก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยมันไปแอบในห้องน้ำแบบเนมไอ้ต้าเปล่าวะ
พี่ว่า
นั่นนะนั่นนะ ไม่มีน้ำครับแถวนี้ไม่มีน้ำเออมีมีน้ำอยู่ข้างๆเลยเนี่ย แต่ต้องกดเอานะ
อืม เสียงดีขึ้นนั่นนี่อ่ะ
เอ้ยหล่อขึ้นนะครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
โอ้ติดติดติด
โอ้ย
เก็ตขึ้น
แถวนี้มีน้ำด้วยนะคุณพี่บ๊อบ ต้องกดเอานะครับถึงจะได้ได้กินน้ำนะ
นะ ชักโครกเปล่าวะ
โอ้ชักโครก พี่บ๊อบกินน้ำชักโครกอ่ะ
จะโคกบ้าอะไร
ทำไมทิชชู่มันหล่นลงมาวะ
นี่
ไม่ต้องไปสนใจป่ะพี่
มีสงสัย เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนึ่งนาทีเดี๋ยวบอกเลยครับว่าอยู่ชั้นไหนนะตอนนี้ไม่บอกนะ
อ่า
นี่ผมอัดเก็บไว้เพื่อพี่วอปโดยเฉพาะเลยนะ
อืม
โอ้โหเพื่อด้วย
ที่กินน้ำเหรอ
เอ้ยน้ำพุหรือเปล่า
อืมบอก ไม่รู้เรื่องเลย
ตรงไหนวะ
เอาเข้าไปในห้องนอนนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่บอกว่าห้องนอนวะ อ่าตอนนี้เหมือนจะไปห้องครัวเปล่าครับไม่ไม่ใช่
ข้างล่างข้างล่างเขาวนมาดูข้างล่างมันจะมีตู้กด้น้ำอยู่
โอ
อ๋อเขาไปดูตรงห้องครัวแล้วค่ะตอนนี้
นี่
ยิงปืนกระหน่ำเลย
ไหนวะ
ไหน อาจจะเป็นหมูก็ได้นะครับ
ไม่มีหมู
ใครเขาทุบอะไรตุ๊กตุ๊ก กล้วยวะครับ
ไม่ใช่
ทำไมเลือดไม่ลดวะ
ก็แสดงว่าของสิ่งนั้นตีไม่ได้อยู่แล้วพี่
เอาเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ถ้าบางทีใช่ใช่ถ้าบางทีตีไปแล้วเริ่มไม่ลดอะแสดงว่าของสิ่งนั้นมันตีไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรขยับวะ
นี่มีมีเห็นอะไรขยับอะไรครับ อะไรแป๊บๆอะไรขยับแป๊บๆครับ
อะไรขยับเมื่อกี้
พี่ออฟเห็นเป็นอะไรครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นเหมือน
เหมือน
เฮ้ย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 มาแล้วเว้ย
หมาเหรอ
มาแล้วนั่นไง
อ๋อ
ขวามือเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังทำลายต้นไม้โอ้โหไม่รักโลกเลย
ไม่รักโลกเลย
อ่า ไม่ใช่เนยครับไม่ใช่เนย
ไม่ใช่เลยรักโลก
เอ๊
เอ
เอะอะไรเหรอ
เอโอ้
อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ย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 
<laughs> แม่งโคตรจะไม่เนียนเลย
แม่
<laughs> ผมติดอะผมไปไม่ได้
Cold days.